จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าการเพิ่ม follow ไอ จี นะคะ เพิ่มได้จริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะ ไม่ได้ขายฝันอย่างแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะทุกคน ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธี เพิ่มติดตาม ไอ จี คนไทยค่ะ ต้องอธิบายก่อนนะคะคำว่าคนไทยในที่นี้ก็คือหมายถึงคนที่มากด follow เราเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account มีตัวตนจริงเป็นคนเล่นจริงๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการเพิ่ม follow อ่ะเราสามารถเลือกทำได้สองแบบค่ะ แบบแรกจะเป็นแบบบัญชีคนไทย แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบบัญชีคนต่างชาติ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากดูแบบบัญชีคนต่างชาติ สามารถเข้าไปดูย้อนคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ ในช่อง YouTube ของเราค่ะเพื่อนๆก่อนจะเพิ่ม follow นะคะ อย่าลืมไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอด follow จะไม่ขึ้นนะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าโปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี at sign pump follow เป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ คุยกับแอดมินได้เลย ซึ่งในวันนี้เนี่ย อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊ม for ไอ จี แบบบัญชีคนไทยแท้กันค่ะ ทุกคนคะ และนี่ก็คือราคาปั๊ม follow ไอ จี แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ซึ่งเขาก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ย สิบ follow ค่ะ สูงสุดนะคะก็คือ หนึ่งหมื่น follow ค่ะ แอดมินนะคะเขาการันตีด้วยค่ะว่าเป็นงานไวปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน ส่วนในวันนี้นะคะ อุ้มจะทดลองใช้บริการซื้อที่ ยี่สิบ follow ค่ะ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ ก็จะมี สอง รูปภาพ รูปภาพแรกจะเป็น คิว อาร์ code เอาไว้สแกนจ่ายเงิน รูปภาพที่สองนะคะ จะเป็นขั้นตอนแล้วก็การปฏิบัติงานของแอดมินค่ะ ก็จะมีกฎนะคะที่เราต้องทำตามค่ะ อุ้มรบกวนนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยอ่านรายละเอียดให้เข้าใจนะคะ จากนั้นก็โอนเงินได้เลยค่ะ และก็ส่งสลิปให้แอดมินแบบในแชทเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ แอดมินจะขอลิงก์ ไอ จี ค่ะ วิธีทำก็คือให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเรา จากนั้นนะคะ กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะ ตรงขวามือนะคะ จากนั้นกดคำว่า copy link ค่ะ นำลิงก์ที่ได้มาวางในแชทให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ แอดมินจะ confirm ยอดเก่าก่อนที่จะปั๊มฟอร์นะคะ อย่างยอดเดิมของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ หกหมื่นห้าร้อยยี่สิบสอง follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราไปรอยอด follow ขึ้นกันเลยค่ะ เปิดมาที่หน้า ไอ จี ของเรานะคะ แล้วก็ refresh หน้าจอแบบนี้เลยค่ะ รอยอดขึ้นค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ไอ จี มีการแจ้งเตือนแล้วค่ะ จะเห็นว่ามีคนมากด follow เราแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาดูได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างที่มากด follow เราค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ อุ้มโชว์ให้ดูแล้ว ยอดขึ้นครบค่ะ ยี่สิบ follow
จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าการเพิ่ม follow ไอ จี นะคะ เพิ่มได้จริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะ ไม่ได้ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนที่มากด follow เรายังเป็นคนไทยด้วยทุกคน ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างที่มากด follow เรา หากคนไหนนะคะสนใจแล้วก็กำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ ต้องไปร้านนี้เลยทุกคนเขามีชื่อว่าร้าน Follow ไทยนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ pump follow รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะเอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ